พี่น้องชาวไทยครับ ตอนนี้วู้ดดี้จะพาทุกคนไปพบกับครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดอ่างทองครับ ครอบครัวนี้มีสมาชิกทั้งหมด 5 ชีวิต แต่มีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่มีร่างกายสมบูรณ์ และหนึ่งคนนี้ต้องทำงานหาเลี้ยงอีก 5 ชีวิต ไปดูว่าชีวิตของพวกเขาหนักขนาดไหน และพวกเขาจะมีทางออกอย่างไร คุณหนุ่ม อนุวัติไปช่วยหาคำตอบให้เราแล้วครับ
สวัสดีครับวู้ดดี้สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ตำบลองครักษ์อำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับมาดูครอบครัวของพี่หนิงครับพี่หนิงอยู่ด้วยกัน5ชีวิตนะฮะบ้านอยู่ข้างในแต่เป็นครอบครัวที่เขาบอกว่าโชคร้ายมากๆเลยฮะ อยู่ด้านในนี้ฮะตามมาครับ สวัสดีครับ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 ครอบครัวพี่หนิงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยู่กัน1 2 3 4 5ชีวิต5ชีวิตใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมขอดูอันนี้บ้านของพี่หนิงหมดเลยถูกไหมฮะ
อันนี้บ้านแฟนหนูบ้านแฟนหนู
บ้านแฟนพี่หนิง ที่บ้านอยู่กัน5ชีวิต
ค่ะ
ขออนุญาตไปนั่งคุยที่แคร่นะพี่นะ ถามพี่บันดีก่อนตอนนี้พี่บันดีทำงานอะไรฮะ
ตอนแรกทำศาลพระภูมิอะค่ะหล่อขาศาลพระภูมิ
หล่อขาศาลพระภูมิพี่บันดีหล่อขาศาลพระภูมิและพี่หนิงล่ะฮะ
ตอนนั้นก็คือช่วยเขายังไม่ได้ไปทำงานโรงงาน
อ๋อเรายังไม่ได้ทำงานโรงงานตอนนั้นก็คือเป็นแฟนกันละ
ใช่ค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับพี่บันดีอะฮะ
ก็พอดี เขาอดนอนด้วยเพราะว่าลูกเขาไม่ค่อยนอนกลางคืนอะค่ะเขาอดนอนแล้วพอดีอุ้มลูกดีว่าอุ้มคนพิการลงมาข้างล่างแล้ว
ครับ
นั่นแหละแล้วเขาก็ไปนอนเฉยเราถามว่าเป็นอะไรไปหาหมอไหมพอดีก็คือไปหาหมออนามัยก่อนพอหมออนามัยบอกว่าตอนนั้นปากเบี้ยวแล้ว ปากเบี้ยวก็รีบส่งโรงพยาบาล
ปากเริ่มเบี้ยวแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะก็รีบนำส่งโรงพยาบาลหมอบอกเป็นเส้นเลือดในสมองตีบ
ครับ
อยู่ห้องหลอดเลือดสมอง เดินไม่ได้มาเป็นปีอะค่ะ
แต่ตอนอยู่โรงพยาบาลนี่เราขยับเขยื้อนตัวเองอะไรได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้หมอเขาก็ช่วยกายภาพบำบัดเพราะว่าห้องหลอดเลือดสมองนี่คือจะเฝ้าไม่ได้หมอเขาจะดูแลตลอดเลยอะค่ะ
1 เดือนนี้อยู่โรงพยาบาลก็ขยับอะไรไม่ได้ต้องกายภาพตลอด
ใช่ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็กลับมาอยู่บ้าน
จ้ะ
ก็คือทำอะไรไม่ได้เลย
จ้ะ
ทำกลับไปหล่อศาลพระภูมิได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ทำงานหนักไม่ได้เลย
ไม่ได้แล้ว
ก็คือต้องอยู่
ก็เป็นเส้นเลือดในสมองตีบความดันไขมันเบาหวาน
โอ้โหเป็นทุกอย่างเลยพี่บันดีตอนนี้คือพี่บันดีก็ พูดง่ายๆคือไม่เต็มร้อย
ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี ลูกสาว
ใช่ค่ะ
ลูกสาวนี่เป็นมานานหรือยังครับลูกสาว
12 ปีครับ
12 ปีนี้เขาเกิดอะไรขึ้นนะลูกสาว
เขากลับจากโรงงานมาแล้วไป เกาะรถหนามไอ้ข้างบ้านก็ช็อตหมาไว้
แล้วตั้งแต่วันนั้น ก็เป็นแบบนี้เลย
ใช่ค่ะเป็นแบบนี้
ช่วยตัวเองอะไรไม่ได้
ไม่ได้
โอ้โห ครับครับว่าไงครับ อ๋อมีเขินมีเขินเขาสื่อสารเขารู้เรื่องเขารับรู้นะ
รู้
รู้
อ๋อชื่อเล่นชื่ออะไรนะฮะ
เหมียว
เหนียว
เหมียว เหมียวครับ มีตอบรับด้วย อ๋ออันนี้เป็นห้องครัวไม่มีอะไรเลยพี่ตกลงห้องครัวหรือห้องเสื้อผ้าคือห้องเดียวกัน
ใช่ค่ะ
มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้างครับ
มีพัดลม
ครับ
ตู้เย็นไม่มี
มีเท่านี้อ๋อมีแล้วก็มีตู้กับข้าวเก่าๆอยู่หนึ่งอัน
ใช่ค่ะ
มีหนึ่งตู้
อันนี้เป็นห้องนอนค่ะพี่
ห้องนอน
ใช่
นอนกี่คนครับ
สี่คนค่ะ
ทำไมไม่มีเตียงไม่มีอะไรเลยเหรอฮะ
ไม่มีใช้เสื่อปูค่ะพี่
อ๋อใช้เสื่อปู
ใช่
แล้วก็นอนเรียงกัน
ใช่
แล้วก็กางมุ้งเอา
ค่ะ
สมมุติว่าลูกสาว
ทั้งคืนอันนั้นทั้งคืนอยู่แล้ว
ทำไมลูกสาวแบบว่าอยากจะเล่นคือเขาไม่รู้เรื่องอยู่แล้วเขาตื่นขึ้นมาแล้วทำไงอ่ะ
ก็คือฟังเขาไปเขาจะเรียกพ่ออย่างเงี้ยดีดีดีเงี้ยก็คือเราก็ปล่อยให้เขาเรียกไป
เรียกทั้งคืนเลย
ใช่ทั้งคืนถ้าเวลาเขาไม่นอนอะนะคะ
อ๋อ
นั่นแหละ
แล้วตรงอื่นเป็นไงบ้างครับ ส่วนนี้เป็นส่วนอะไร ห้องน้ำอยู่นี่
ห้องน้ำจ้ะ
อันนี้คือ
ที่ล้างจาน
โอ้โหอันนี้ก็คือเป็นที่ล้างจาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาบน้ำ
ค่ะ อาบน้ำคือจะเอาเข้าห้องน้ำ
อ๋อเหรอฮะอุ้ม
ถ้าบางทีวันไหนเขาไม่ไหวกันก็คืออาบข้างนอกก็คือจะแบบจะโป๊เลยอ่ะ
พี่พิงเป็นคนเดียวที่หาเงิน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ทำงานอะไรฮะ
ทำงานอยู่โรงงานรับจ้างขายของในโรงงานนะคะ
มีรายได้วันละเท่าไหร่
เป็นร้านค้าวันละ400ค่ะ
400 บาทกับ5ชีวิตเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
พอไหม
ไม่พอ ไม่พอแต่ก็ต้องสู้ไปอ่ะพี่ไม่พอก็คือต้องพออะ
ถ้าเราหยุดงานสักวันหนึ่ง
ก็คือช็อตไม่มีตังค์เลย
เคยไหม
เคยพี่บางทีเราไปไม่ไหวเงี้ยทำงานเคยหยุด
กินข้าวกับกล้วยสุกก็เคยมาแล้ว
บางทีก็คือไม่มีตังค์เลยก็ยอมอดกันนะพี่ใช่
กินข้าวกับกล้วยสุกคือไม่มีตังค์เลย
ไม่ต่าง ลูกก็ต้องกินข้าวกับน้ำปลาไป
อ๋อลูกกินข้าวกับน้ำปลาคือมันไม่มีเงินไปซื้อ5ชีวิตนะอย่างพี่หนึ่งเคยมีความฝันมีอะไรไหม
เคยคิดอยากจะขายของอะค่ะอยากจะอยู่บ้านอย่างเงี้ยอยากจะขายของพวกกาแฟพวกอาหารตามสั่งอะไรอย่างเงี้ย คิดอยู่แต่คือเราไม่มีทุนนะคะพี่
ไม่มีทุนเลย
ใช่ ก็คือหากินก็คือหาวันหมดวันนะคะพี่
ทีมงานเขาบอกพี่หนิงชงกาแฟอร่อยเหรอ
ค่ะเป็นกาแฟโบราณ
แล้ววันนี้มีกาแฟชงให้ผมได้ลองชิมไหม ไม่มีเมื่อกี้เข้าไปในห้องครัวคือไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยมีตู้อยู่มีตู้กับข้าวอยู่เท่านั้นเองเป็นกำลังใจให้กับทั้ง5ชีวิตนะพี่นะ
ค่ะ
สู้สู้สู้ชีวิตต่อไปนะครับ
จ้ะ
พอดีเดี๋ยวผมจะต้องไปถ่ายงานอีกที่หนึ่งนะ
จ้ะ
อ้าวเหรอฮะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรถทีมงานเหรอครับถ่ายเสร็จแล้วถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวกำลังจะไป โอเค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 ครับ เดี๋ยวทีมงานผมมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขออนุญาตนะครับไปขออนุญาต ไปส่งผมหน่อยไปส่งผมหน่อย รถผมมาแล้วเห็นไหมนี่รถอะไรครับหนุ่มอนุวัติไม่ได้มาคนเดียวนะครับแต่ผมมาในนามซิงเกอร์ครับวันนี้ซิงเกอร์อยากจะเติมเต็มชีวิตให้กับครอบครัวพี่นะครับด้วยการมอบของทุกสิ่งที่อยู่บนรถซิงเกอร์นี้ให้กับครอบครัวพี่ไปดูได้เลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับซิงเกอร์มอบในสิ่งที่พี่อยากได้นะครับเครื่องชงกาแฟครับเอาไว้ขายของตู้เย็นพัดลมทีวีนะครับทั้งหมดบนรถซิงเกอร์นี้มอบให้กับครอบครัวพวกพี่เลยนะครับ
ค่ะ
เป็นไงพี่
ดีใจมากค่ะ
ทำไมนิ่งไปทำไมนิ่งไป
ไม่คิดว่าจะได้
ไม่คิดว่าจะได้ไม่คิดว่าจะได้ อยากชงกาแฟใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้ซิงเกอร์มอบเครื่องชงกาแฟให้
ค่ะ
จะได้ไปประกอบอาชีพไปต่อยอดได้นะ
ค่ะ
พี่วันดีเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ
ดีใจนะถ้าดีใจขนของกลับบ้านเลยไหม
หมดแล้ว <chuckles>
ยกของเข้าบ้านเลย เดี๋ยวให้ชงกาแฟให้หน่อยได้ไหม
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวกลับไปเรียนรู้ใหม่นะไม่เป็นไรเดี๋ยวซิงเกอร์เขาทำให้ ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีใจมากค่ะ
วันนี้ ความฝันที่บอกผมไว้คืออยากจะ
ชงกาแฟ
ชงกาแฟไปขาย
ค่ะ
ซิงเกอร์ต่อยอดให้
ค่ะ
ขอให้ไปชงกาแฟแล้วเดี๋ยววันหลังผมกลับมาชิมนะ
ค่ะ
วันนี้มีความสุขไหมครับ
มีความสุขค่ะ
มีความสุขมากๆนี่แหละฮะความสุขทุกสิ่งเป็นจริงที่ซิงเกอร์นะครับหนุ่มอนุวัติและซิงเกอร์จะไปมอบความสุขแบบเคาะประตูถึงบ้านที่ไหนอีกนะครับรอติดตามนะครับขอบคุณวู้ดดี้ด้วยนะครับบ๊ายบาย